อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
มายัง
พันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ตาติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุท
ตัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติ
ยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปีสังฆังสรณัง
คัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขา
ปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขา
ปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอามะภันเต สีเรนะสุขติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติงยันติตัสสมาสีรังวิโสทะเย อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถะปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสติ
พาหุงสหัส
สมาภินิมิตสาวุทันตังคีเมฆารังอุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ มาราติเรกมภิยุชิตสัพพราติโครัมปนารวกมาคามทัทยาคังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นาราคิริงคชวารังอติมัตตภูตังทาวะคีจักกมสนีวสุธารุนันตัง เมตตัมภูเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ อุคิตาคาคมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตัง อิทธิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ กาตวานากาธโมทารัง
อิวาคาภี
นิยาจินจายทุตวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินา
จิตวามุนินโทตันเตชะสา
ภวตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุวาทาพิโรปิตมานังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชริโต
ชิตวามุนินโท
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมเหติปุตเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ ทุกขาหทิทิพุชเคนะสุทัตถหาตังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานัง
ญาณาสเทนะ
วิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ เอตาปิพุทธชยมังคาระอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทิหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตทวานิโมขังสุขังอธิคาเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเช
นะ
โหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยาโมเลสักกยานังนันทิวัฏฐโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคาเรอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนาคาตัง
สุมังคารัง
สุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาคีนังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคีนังปทาคีนังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคีนาปทาคี
นา
นิกตวานรพันตเต ปาทาคีเนภวันตุสาภมังคารังรักขันตุสาภเทวตาสาภพุทธานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวันตุสาภมังคารังรักขันตุสาภเทวตาสาภธรรมานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวันตุสาภมังคารังรักขันตุสาภเทวตาสาภสังฆานุ
ภาเว
นัสทาโสทีภวันตุเต อหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อาหังนิตุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์ อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อาหังอัพยาปัชโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อาหังอเนโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้รับกุศลผลนี้เทอญ